ศึกมันจบแล้ว เราพ่ายแพ้ จงซ่อนตัว
กุญแจ ในการล่าเจได คืออดใจรอ เจไดมันปิดตัวตนไม่ได้หรอก ความปราณีของมัน จะทิ้งร่องรอยไว้ กฎของเจไดก็เหมือนผื่นคัน มันอดไม่ได้หรอก มันอยู่ไหน